พรหมฤาษีก้านแดงๆเลยค่ะ มาพร้อมกับลูกๆ ใบแดงๆ นางกิริณีก็มากับลูกนะคะ พระนารายณ์ก็มากับลูกค่ะ ท้าวรำไพก็มากับลูกนะคะ ชายชนก็มีลูกมาด้วยนะคะ แล้วก็ ทศกัณฐ์กับเกาะเกร็ดก็มีลูกมาด้วยนะคะ นี่ค่ะ วันนี้เราพามาชมแม่เขาแล้วก็ลูกเขากันนะคะ นี่ค่ะภาพรวมวันนี้นะคะ พามาดูทั้งแม่แล้วก็ลูกนะคะ มีด้วยกันทั้งหมด 7 ต้นนะคะ ที่ฝ้ายได้ผ่าไว้นะท่านผู้ชม มีต้นอะไรกันบ้างนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้นะคะ พบกับฝ้ายอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะฝ้ายพามาดูแม่พันธุ์แล้วก็ลูกๆนะคะ ว่าเขาออกใบกันแล้วนะคะ เริ่มที่ต้นแรกนะคะ เขาชื่อว่าพรหมฤาษีค่ะท่านผู้ชมเห็นไหมคะว่าก้านใหม่นี่คือแดงแปลดแปลดเลยนะคะ นี่ค่ะ ลูกของเขานะคะที่ได้เนี่ยจะมีทั้งใบแดงเลยก้านแดงเลยนะคะ กับ ออกมายังไม่แดงทั้งแบบนี้ก็มีนะคะ นี่คือลูกของเขาค่ะท่านผู้ชม ในส่วนของการแบ่งขายเนี่ยนะคะ คือต้องรออีกสักพักหนึ่งเนาะเพราะว่าน้องยังไม่พร้อมเดินทางนะคะ ถ้ามีการจำหน่ายเบบีก็จำหน่ายผ่านเพจ Facebook ลูกชาวนาอีหล่ามาละเด้อนะคะ เดี๋ยวฝ้ายจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้วิดีโอนี้นะคะ เข้าไปติดตามกันไว้ก่อนนะ อันนี้คือพรหมฤาษีค่ะเห็นไหมคะ ใบเขาจะมีความป้ายแดงเนาะ นี่นะคะเป็นบอนแผงจากมัคควานรังสรรค์ค่ะ ก้านแดงๆเลยค่ะ ถัดออกมานะคะ คือนางกิริณีค่ะ เป็นบอนตับนางสงกรานต์นะคะ นางกิริณีใบใหม่ของเขานี่คืออ่อนๆนะคะท่านผู้ชมสีแปลกมากๆค่ะ เห็นไหมคะ เป็นบอนสีแดงนะคะ กระดูกจะเป็นสีขาว แล้วก็จะมีจางๆของสีเขียวด้วยนะคะ ลูกของเขานี่ก็ออกแล้วนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะลูกของเขานะคะ ลูกของนางกิริณีค่ะ วันนี้มาพร้อมแม่และลูกนะคะ ระยะเวลาที่ใช้ในการผ่าเนี่ย ก็ประมาณ 1 เดือนกว่าๆนะคะท่านผู้ชม ถ้าเกิดว่าใครอยากให้งอกเร็วนะ ใช้วิธีนะคะ ให้ใช้ทรายค่ะ ทรายล้างน้ำนะคะท่านผู้ชมเอาไว้ แล้วก็ผ่าชิ้นเนาะเอาชิ้นไปวางบนทรายนะคะ รับรองนะคะ ออกรากเร็วแน่นอนค่ะ ต้นนี้คือลูกของพระนารายณ์นะคะท่านผู้ชม นี่ค่ะ แม่เขาจะเป็นแบบนี้นะคะ ใบสีแดงๆ ก้านสีเขียวๆเลยนะคะ ลูกของเขาเนี่ยเห็นเป็นหน่อแบบนี้นี่อีกไม่กี่วันนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะเป็นใบนะท่านผู้ชมนะ แยกไว้เลยนะคะ แบบนี้ นี่ค่ะแม่เขาค่ะ ต้นต่อไปค่ะอ๋อฝ้ายลืมแจ้งเนาะตั้งแต่ฝ้ายได้มาเนี่ยท่านผู้ชม ต้นแม่ต้นเนี้ยพรหมฤาษีตอนนั้นน่ะ ได้มาประมาณ 1,500ค่ะ 1,500 บาทนะคะ ต้นนี้นางกิริณีตอนซื้อมาก็1,500เหมือนกันนะคะ ซื้อมานานแล้วเนาะพระนารายณ์1,800ค่ะ ซื้อแม่เขามา1,800นะคะ มากันที่ท้าวรำไพค่ะท่านผู้ชม ท้าวรำไพออกหลอดใหม่แล้วค่ะ เป็นบอนป้ายสีแดงนะคะ นี่ ป้ายแดงเลยค่ะ ออกหลอดใหม่ มาดูลูกๆของเขากันนะคะ ลูกๆของเขา ที่ต้องปิดไว้ว่าจะได้ออกเร็วๆนะคะ ออกใบแล้ว2ต้นค่ะลูกเขานะคะระยะเวลาก็เดือนกว่านะท่านผู้ชมยังไม่พร้อมเดินทางนะคะแต่ว่าถ้าใครสนใจเข้าไปติดตามเพจไว้ก่อนนะคะเพจ Facebook ลูกชาวนาอีหล่ามาละเด้อนะคะเพราะว่ายังไม่พร้อมเดินทางจริงๆอันนี้คือลูกเขานะคะนี่ค่ะฝ้ายซื้อต้นแม่เขามา 6,000 บาทนะคะ นี่ค่ะ 6,000 บาทค่ะ เนาะเดี๋ยว ฝ้ายครอบไว้เหมือนเดิมนะคะ ต่อไปค่ะคือน้องชายชนค่ะต้นเนี้ยฝ้ายซื้อมาเป็นไม้จอมนะคะแต่แขะเขี้ยวได้6ชิ้นนะคะตอนนี้เขาออกลูกมาให้ฝ้ายแล้ว2ต้นนะคะ ต้นนี้นะคะป้ายเลยค่ะออกมาก็ป้ายเลยค่ะแม่พันธุ์เขาคือป้ายทุกใบไม่มีหลุดนะคะ นี่คือหลอดค่ะหลอดใหม่ตอนซื้อมา 4,000 นะคะประมาณ 4,000 นะ นี่ค่ะท่านผู้ชม ไม่หลุดป้ายเลยนะคะแม่เขาอ่ะชายชนนะคะ นี่ค่ะ สวยๆเลย ลูกเขาก็คือนี่ค่ะ ต่อไปคือน้องทศกัณฐ์ค่ะท่านผู้ชมค่ะ ทศกัณฐ์ต้นนี้นะตอนฝ้ายได้มายังไม่กัดสีเลยนะคะ ก็คือได้มาในราคา 5,000 บาทนะคะ อันนี้คือ ลูกเขานะคะลูกเขาได้ลูกประมาณ4ต้นแล้วนะคะ กับทศกัณฐ์ต้นนี้ค่ะท่านผู้ชมเป็นบอนตับรามเกียรติ์นะคะ มากันที่ต้นสุดท้ายค่ะคือน้องเกาะเกร็ดค่ะ เกาะเกร็ดค่ะ ต้นนี้ค่ะท่านผู้ชม ออกแล้ว1ใบนะคะเขากำลังจะให้ลูกอีก5เขี้ยวนะคะ ถามว่าทำไมเป็นแบบนี้นะคะก็เพราะว่า คือผสมแอลกอฮอล์ผิดนะคะแล้วใบก็เลยไหม้เหลือ1ใบกำลังออกหลอดแล้วค่ะท่านผู้ชมตรงนี้ฝ้ายเอาไปแคะเขี้ยวนะคะได้ตั้ง5เขี้ยวเนี่ย ก็คือต้นเล็กๆได้5เขี้ยวอะค่ะน่าทึ่งมากๆนะคะแสดงว่าเขาอะเป็นไม้แยกหน่อนะคะ กำลังออกหลอดแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะ นี่ค่ะวันนี้นะคะก็เป็น บอนสีทั้งแม่และลูกเขาเลยนะคะที่ฝ้ายนำมาฝากนะคะระยะเวลาก็เดือนกว่าๆนะก็ได้ลูกเขาแล้วนะคะท่านผู้ชมต้นแรกพรหมฤาษีค่ะ นี่ค่ะพรหมฤาษี ต้นที่2นางกิริณีค่ะพรหมฤาษีซื้อมา 1,500 นะคะอีกรอบหนึ่งนางกิริณี 1,500 เหมือนกันค่ะ พระนารายณ์ซื้อมา 1,800 นะคะ ท้าวรำไพซื้อมา 6,000 บาทค่ะ ชายชนซื้อมา 4,000 นะคะ ทศกัณฐ์ซื้อมา 5,000 นะคะอ๋อเกาะเกร็ดฝ้ายลืมแจ้งเกาะเกร็ดฝ้ายซื้อมา 7,800 นะคะท่านผู้ชม นี่ค่ะ สวยๆเลยค่ะท่านผู้ชมถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับลูกชาวนาอีหล่ามาละเด้อด้วยนะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ